ร่วมงานนะฮะมาร่วมงานแสดงความคิดถึงซึ่งกันและกันแสดงความยินดีซึ่งกันและกันฮะ ทุกๆปีฮะ วิวัฒน์ก็เป็นความรู้สึกให้กับเจ้าภาพนิดนึงว่าเรา
ก็ จะเป็นโอกาสดีก็ที่ เอ่อ พวกเราได้มานั้นก็ได้มาเขาเขียวเป็นครั้งแรกตัวนี้ แต่ที่อื่นก็ได้ไปกันตลอด ก็ยังมีความรักความผูกพันกันอยู่ตลอดพวกเราแม่โจ้สี่สิบเก้า
ฝากฝากอะไรไหมครับพี่
ฝากได้ฝากได้
ฝากอะไรเพื่อน
ฝากเพื่อนๆที่ทุกคนก็ควรคนไหนที่มีโอกาสมาก็ได้มาร่วมกัน เอ่อ
อ่า อันนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาลัยสุวรรณภูมิ อยุธยานะครับ เอ่อดร ฉัตรพงศ์ แนะนำตัวนี่นะฮะอาจารย์ แสดงความรู้สึกให้กับรุ่นนิดนึงนะครับ
ครับผมฉัตรพงษ์สุขเกื้อครับชื่อเล่นชื่อเกริกครับก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ว่า แม่โจ้รุ่นสี่สิบเก้า งานเลี้ยง ประจำเป็นทุกปีแต่ถ้ามีเวลาผมก็มาอยู่ ถ้า ท่านก็แล้วแต่ ภารกิจ ถ้ามาได้ก็มา พยายามมาเจอเพื่อนๆนานๆมาเจอรู้สึกว่าการจัดงานนี่ อบอุ่นดีนะบรรยากาศดีครับ ก็นี่ก็เพื่อนลุงออสเหมือนกันอยู่นครนายกครับก็ไปมาหาสู่ประจำ
อ่า จริงๆแล้วเป็นเขยนครยกฮะ อ่า เขยนครยกฮะ <laughs> เลยเลยใกล้บ้านเลยเคียงกัน รุ่นนะ
ก็ขอแสดงความยินดีนะกับเพื่อนๆทุกท่านที่มาให้เกียรติ ของการจัดงานเลี้ยงรุ่นแม่โจ้สี่สิบเก้าณสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ในวันที่สิบสามธันวาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สิบแปดนาฬิกา
ก็ขอขอบคุณท่านผอ.
ศูนย์นาทีนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ
วิทยาแสงวงศ์ ที่มี น้ำใจไมตรี
ครอบครัวเขยสะใภ้นะครับแม่โจ้สี่สิบเก้า
มีมาหลายครั้งแล้ว ในส่วนนี้
ทุกทุกท่านนะครับฟังเพลงกันไปเรื่อยๆพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับมีความสุขทุกท่านนะครับ
ขอขอบคุณมากเลยครับที่ให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หลายๆอย่างหลายๆด้าน ตลอดจนที่ว่า ผมก็ได้พบเพื่อนฝูงหลายๆท่านด้วย รู้สึกว่าอบอุ่นดีครับ
Dream about the days to come when I won't have to live alone. About the times when I won't have to stay. 'Cause I'm leaving on a jet Don't know when I'll be back again. Oh baby, I have to go. Love is the side of the problem. And night eyes which wash away like the snow in the rain. Just see the road a compromising on the road to my horizon. But I'm gonna be where the light is shining on me, like a livestock cowboy, riding out on a horse in the sunset rodeo. I'm like a livestock cowboy, cowboy man. Because the leather from people I don't even know, and offers coming over the phone. And I really don't mind the rain.